นะทุกคน มารู้จักวิธีเขาเรียกอะไรนะ เจียวไข่ เจียวไข่ข้าวสวยนะคะ เจียวไข่ใส่ข้าวสวย นี่เอาข้าวใส่มาแล้ว ไข่หนึ่งฟองพอ จะได้ไม่เปลืองไข่ ไข่แพง แล้วก็ใส่แป้ง นี่นะ ไม่ได้โฆษณาแป้งนะ ใส่แป้งกรอบซะหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาก็พอ ไม่ต้องไปใส่ซอสอะไร เมื่อก่อนนี่ก็ใส่ซอสนู่นซอสนี่ ไม่ต้องใส่แล้วนะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวอร่อยมาก มันจะออกมากรอบหอม เวลาทอดเนี่ย ใส่น้ำมันใหม่นะ น้ำมันใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เอาไปใช้งานมาก่อนอะ เวลาทอดนี่มันกรอบอะ ต้องใส่น้ำมันให้มันลอยๆ เยอะๆ หน่อย ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะอมน้ำมัน ถ้ายิ่งใส่น้ำมันน้อยอะ ไข่เนี่ยมันก็จะดูดซึมซับเอาน้ำมันน่ะไปหายหมดเลย จะเหลือแต่กระทะ น้ำมันมันไปอยู่ในไข่หมดเลย แล้วมันก็จะไปอยู่ในท้องในร่างกายของเราหมด เราใส่น้ำมันเยอะเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะอมน้ำมัน เพราะว่าใส่น้ำมันเยอะเนี่ย มันจะสุกทั่ว แล้วก็ใช้ไฟเบาๆ ก่อน พอเราจะตักออกเนี่ย เราก็ค่อยเร่งไฟขึ้นมา ให้ความร้อนน่ะมันรีดน้ำมันออก แล้วเราก็เอาไปพักไว้ให้น้ำมันมันสะเด็ด แล้วมันจะกรอบอร่อย น้ำมันไม่มีอมนะคะ ไม่มีอมน้ำมันนะจ๊ะ นี่นะทุกคน ข้าวยาก ยุคข้าวยาก ผักแพง ไม่ใช่ข้าวยากหมากแพงนะ หมากไม่มีขาย เราจะใส่ผักชีลงไปก็ได้นะ แล้วแต่ชอบ หรือเราจะใส่หอมแดง หรือจะใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่เราชอบใส่หอมแดงอย่างนี้นะ อันนี้คือสีสันแล้วก็ทำให้สุขภาพดี ใส่สมุนไพร หรือจะใส่พวกแครอท หรือจะใส่ชะอมอะไรก็ได้ หรือจะใส่สะตอก็ได้นะ โอ้โห อร่อย ไข่เจียวสะตอ อร่อยอย่างแรง นี่เราก็มาคน คน คน คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อย ตั้งน้ำมันให้มันพอร้อนนะจ๊ะ ไม่ได้หมายถึงร้อนระอุนะ ไฟเบาๆ เพราะว่ากระทะแบบนี้มันจะเป็นกระทะที่ร้อนเร็ว มันจะไวกว่ากระทะอื่นๆ นี่นะน้ำมันน่ะไม่ต้องห่วงว่ามันจะมา ไข่มันจะมาดูดน้ำมันนะ มันไม่ดูดนะมันกลืนเลย พูดเล่นพูดเล่น นี่นะคะให้น้ำมันมันแบบ ลอยลอยไข่ลอยลอยนะ มันจะได้แบบ สลัดได้ไงสลัดไข่ได้สลัดไข่ วนวนวนไปอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์หมายถึงว่าไม่ได้ใส่หมูไม่ได้ใส่กุ้งไม่ได้ใส่อะไรถ้ามีกุ้งเข้าไปก็อร่อย แต่คนชอบหมูก็ ใส่หมูสับแต่เราไม่ได้ใส่หมูดิบนะหมูสับเนี่ย ก็เอาไปสับ แล้วก็เอาไปรวนก่อนไปรวนให้หอมๆแล้วค่อยเอามา ผสมกับไข่แล้วมาเจียวถ้าใช้ หมูดิบๆอ่ะ สับๆแล้วใส่ไปเลยอ่ะบางทีหมูมันไม่สุกนะเพราะไข่มันจะสุกไว ทำอะไรต้องละเอียดอ่อนต้องใส่ใจเนาะ เราไม่ต้องใส่อะไรมากใส่ใจอย่างเดียว นี่เห็นไหมมันก็ฟูขึ้นมา ทำไมถึงใส่แป้ง เราชอบใส่นิดๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทอด เจียวแต่ไข่แล้วจะไม่กรอบนะเจียวแต่ไข่ก็กรอบได้ แต่เราชอบใส่แป้งกรอบเข้าไปนิดนึงมันจะช่วยเรื่องความหอม ไม่ต้องเยอะนะ ช่วยเรื่องความหอมเนี่ยตอนนี้มันก็เดี๋ยวรอให้มันเหลืองอีกนิดนึงนะทุกคน สังเกตดูนะคะเมื่อกี้เราใส่น้ำมันเข้าไปประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราเอาไข่ออกน้ำมันจะเหลือเท่าเดิมหรือว่า ลดลงไปนิดหน่อยไหม เนาะ ไข่กำลังเริ่มกรอบแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็พักไว้อย่างนี้เราดันมาไว้ข้างๆกระทะอย่างนี้นะแล้วก็ปิดไฟ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวน้ำมันมันไหม้เราดันมาข้างๆกระทะเพื่อให้น้ำมันมันไหลออก เพราะว่าความร้อนของกระทะจะรีดน้ำมันไหลออกมาจากไข่นะคะ มันจะรีดไข่ ให้น้ำมันมันออกมานะทุกคน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เมนูที่สองนะคะ เมนูที่สองเราจะผัดหน่อไม้ หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มแล้วนะ อันนี้คือ พริก1เม็ด พริกขี้หนู1เม็ด แล้วก็ กระเทียม2หัว เอ้ยไม่ใช่ กระเทียม2กลีบ 3กลีบ แล้วก็หอมแดง2หัว กระเทียมกลีบใหญ่นะ โขลกแบบหยาบๆ กระเทียมกับหอมแดงเนี่ยเป็นสมุนไพรอย่างดีเลย เดี๋ยวเราวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องไข่นะคะ เรื่องของไข่ เรามาประหยัดไข่ทำยังไง ไข่มันแพงเราต้องประหยัดไข่ นะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยเป็นของสำคัญแล้วก็หายาก สมมุติว่าเรามีไข่แค่2ใบนะ ไข่เรามีแค่2ใบ ปกติทุกคนก็มีไข่2ใบมั่ง ใบเดียวมั่ง เนาะ พูดถึงไข่ ที่เรากินทุกวันเนี่ยมันแพง เรามีไข่2ใบเราทำไงประหยัด เมื่อกี้เราเอาไปเจียว1ใบละ เหลืออีก1ใบ เราก็จะเอามาทำประโยชน์ให้ได้อีก1เมนู นี่นะคะ อันนี้ไข่เบอร์1 เบอร์1แค่เนี้ย ไข่ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี นี่นะคะ ไข่ลงในกระทะแล้วนะ ไม่เห็นตอนตอกใส่เพราะว่า ถ่ายเองนะ เป็นตากล้องเอง ไม่มีมือ เอากล้องไปวางก่อน แล้วก็ค่อยกระต๊อก กระต๊อกไข่ ลงไปในกระทะ แล้วก็ เร่งไฟนิดนึงให้ไข่มัน สุกหน่อย ให้ไข่มันสุกหน่อย ทีนี้ไข่แดงยังไม่แตก แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นไว้แล้วเนี่ยนะ หั่นๆซอยๆเนี่ย นี่แอบเอาหน่อไม้หลานมาทำ เขาซื้อมาจากไหนไม่รู้ เนี่ย เราก็ลักขโมยของเขามาถุงหนึ่ง นี่นะคะ เพื่อไม่ให้กระทะมันไหม้ เราก็เหยาะน้ำเปล่าลงไปหน่อย ก่อนที่เราจะปรุงรส ใส่ซอสใส่อะไรลงไปเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปใส่เครื่องปรุงนะ อันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ ให้หน่อไม้มันนิ่มหน่อย หน่อไม้ที่เขาต้มแล้วเขามาใส่ตู้เย็นมันก็แข็งๆ แล้วก็ เอามา อุ่นมาวอร์มให้มันนิ่มๆแป๊บหนึ่ง เหยาะน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้กระทะมัน ไหม้ ไฟก็ปานกลางนะระดับนี้ ค่อนข้างอ่อนนะ ประมาณนี้นะ พอได้ที่แล้วเราค่อยปรุง ก็ของปายก็จะใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรสพวกซีอิ๊วขาว พวกอะไรอย่างเงี้ย ฝาเขียวอะไรเงี้ย แล้วก็โรยน้ำตาลทรายแดงนิดหนึ่ง อ้าว นี่เราใส่น้ำมันหอยเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ใส่ฝาเขียว แล้วแต่คนชอบ ใครจะชอบแบบใส่ผงปรุงรสมุ้งมิ้งมุ้งงิ้งอะไรก็แล้วแต่นะ ของเราก็มีใส่มั่งไม่ใส่มั่ง แต่เราไม่ได้ใส่ชูรสนะ เราไม่ทำอาหารเราไม่ใส่ชูรส นี่ปกติเราจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย ใส่วุ้นเส้น ใส่ผักกาดขาวเข้าไป อร่อยมาก เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะ พวกหมูพวกไก่ ถ้าเราจะใส่ก็ได้ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ เราชอบแบบไม่ต้องมีเนื้อหมูอะ ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ เสร็จแล้วทุกคน นี่กินได้เลย ถ้าเราทำให้หลานเนี่ย หลานสาวนะ เขาช่วงนี้เขากระเพาะเขาไม่ค่อยดี ก็มีแผลในกระเพาะเนี่ย กินอาหารกินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ย มันทำให้แบบกระเพาะไม่มีอาหารจะย่อย ถึงเวลาย่อยไม่มีอาหารย่อย ก็สับมันซะเลยกระเพาะ มันก็เหมือนเครื่องจักรนะทุกคนนะ กินอาหารไม่ตรงเวลา ก็เลยถ้าทำให้หลานสาวก็จะไม่ใส่พริก แต่อันนี้ก็ใส่ไปเม็ดเดียว เสร็จแล้วทุกคน กินแบบง่ายๆ นี่ ข้าวหน่อยหนึ่ง ไข่ใบหนึ่ง หน่อไม้ผัดหน่อยหนึ่ง จริงๆ มันไม่ได้จานใหญ่นะ <laughs> เพราะว่าเราถ่ายไกลไง จานเล็ก เราก็กินครั้งเดียวนะ วันหนึ่งเราจะกินข้าวมื้อเดียว ถามว่ากินช่วงไหน ช่วงเช้าอ่ะ เราต้องดื่มน้ำก่อน เพื่อให้กระเพาะเขาได้ย่อย แล้วก็อาจจะมีผลไม้นิดๆ หน่อยๆ แล้วก็มามื้อกลางวัน อันนี้เรากินมื้อกลางวันนะ แล้วมื้อเย็นเราก็ไม่กินละ เราก็กินข้าวมื้อเดียวนะทุกคน กินง่ายๆ นะ ปกติก็ไข่ใบหนึ่งก็พอละ แต่วันนี้อยากกินแบบนี้มั่ง หน่อไม้มั่ง โอเคนะ ทานด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย